ขออนุญาตสอบถามแบบนี้เลยละกัน เพื่อทำให้คุณผู้ชมเข้าใจมากขึ้นตกลงเราเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่มีจุดเด่นจุดไหนอย่างไรครับ
ค่ะ
ช่วยอธิบายนิดนึงครับ
ค่ะ
บริษัทวิลล่าคุณาลัยจำกัดมหาชนนะคะ ตัวย่อ เค ยู เอ็น ก็เราทำธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์แนวราบอย่างเดียวเลยนะคะ แล้วก็ราคาที่
ค่ะ
สองถึงสิบห้า ล้าน โดยที่จุดเด่นของเราจริงๆแล้วเนี่ยเราเน้นการพัฒนาหมู่บ้านจัดสรรนะคะ ในเขตปริมณฑลรอบกรุงเทพมหานครค่ะ
อืม
โดยที่ว่าเรามุ่งที่จะ ผลิตสินค้าหรือว่าสร้างไลฟ์สไตล์การอยู่อาศัยที่เราเรียกว่าสุขใจอยู่บ้านชานเมือง อันนี้ก็
อ่า
ค่ะ
น่าจะเป็นจุดเด่นที่สำคัญของเราค่ะ
ครับผม
อืม
สถานการณ์ของภาคอสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจแนวราบ เป็นยังไงบ้างคือตอนนี้ทุกคนบ่นหมดเลยว่าอสังหาเหนื่อยมาก
ค่ะ
ใช
โอ้แบงก์ก็ไม่ปล่อยกู้
่
มันยังไงฮะคุณคุณรัฐช่วยช่วยอธิบายหน่อยครับ สภาพณวันนี้
อืมได้ค่ะก็เอ่อถ้าถ้าจากข้อมูลนะคะจากจากบรรยากาศก่อนละกันนะคะถ้าจากบรรยากาศเนี่ยพี่ๆน้องๆเพื่อนร่วมอาชีพเนี่ยถ้าได้คุยกันก็จะคุยเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าทุกระดับราคาแล้วนะคะตอนนี้ก็จะ
ค่ะ
เอ่ออืดๆหน่อยนะคะลูกค้ามีความดีมีมีดีมามีความต้องการที่จะซื้อเนี่ยเอ่อก็ก็พอใช้ได้นะคะ
อืม ค่ะ
ก็มีบางสินค้าก็อาจจะดีกว่าบางสินค้าแต่บางสินค้าก็จะอืดไปมากเนี่ยแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยที่เจอปัญหาจริงๆแล้วว่าค่ะจะเป็นเรื่องของการปล่อยกู้ของสถาบันการเงินเป็นหลักนะคะซึ่งตัวเลขต่างๆเนี่ยที่โชว์ออกมาก็จะเห็นได้ชัดนะคะทำให้พวกเราเนี่ยต้องปรับตัวกันมากนะคะซึ่งตอนนี้ถ้าภาพรวมอสังหาเนี่ย
อืม
ถ้าประมาณสักไตรมาสที่สองเนี่ยจริงๆกราฟเนี่ยมันก็อาจจะค่อยๆดีขึ้นนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าบรรยากาศต่างๆเนี่ยค่อยๆค่อยๆเหมือนกับว่าอาจจะมีทรายที่ดีคนอาจจะรู้สึก ว่าบรรยากาศของการซื้อขายดีขึ้นนะคะแต่ว่า ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเรื่องของการปล่อยกู้ยัง ยังถือว่าไม่ดีค่ะยังไม่ดี
อืม
ค่ะ
ค่ะ
คือคนอยากซื้อ แต่ว่า
แต่ว่า
แบงค์ไม่ปล่อยกู้
ใช่
ยังคงเป็นปัญหาแบบนี้
ใช่เลยค่ะถูกต้อง
ลำบาก
อยู่
เลย
ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะทุกแล้วว่าทุกระดับราคาแล้วนะคะตอนนี้ค่ะ
อ่าฮะ ทุกระดับราคาเลยเหรอครับ
อืม
ใช่ค่ะทุกระดับราคาแบบ
เมื่อก่อนต่ำกว่าห้าล้านเหนื่อยหน่อย ตอนนี้
ค่ะ
โอนเนี่ยเยอะ
ไประดับสิบล้านแล้วเหรอ
ใช่ค่ะขึ้นไประดับสิบล้านแล้วค่ะ
อืม
คือถ้าพูดถึงเฉพาะเจาะจงลงไปที่เรื่องของการปล่อยกู้นะคะแต่แน่นอนลูกค้าที่กลุ่มระดับห้าล้านขึ้นไปหรือสิบล้านขึ้นไปหรือว่าบ้านแพงมากๆเนี่ย
ค่ะ
วิธีการซื้อขายของเขาก็อาจจะมีทางเลือกมากกว่านะคะแต่ถ้าเราเช่นเช่นยกตัวอย่างเช่นเขาอาจจะซื้อด้วยเงินสดเขาอาจจะซื้อด้วยธุรกิจที่เขามีอยู่หรืออะไรก็ว่าไปอะค่ะแต่ถ้าเราเฉพาะเจาะจงกันไปเรื่องของสถาบันการเงินและการปล่อยกู้เนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ต้องถือว่าทุกระดับราคาตอนนี้ค่ะ
ครับผม
อืมค่ะ
แล้วแล้วในในส่วนของตัวคุณาลัยเองล่ะ เรามีวิธีการในการที่จะเดินเกมในภาวะเช่นนี้แบบไหนอย่างไรฮะ
เอ่อสำหรับคุณาลัยเองเนี่ยนะคะเอ่อเราเป็นบริษัทขนาดเล็ก
อือฮึ
นะคะก็ ทุกๆคราวเดี๋ยวเราก็จะวางโรดแมปของเราเป็นห้าปีแล้วก็มีเป้าหมาย
ค่ะ
ต่างๆค่อยๆทำไปซึ่ง อย่างเป้าหมายเมื่อห้าปีที่แล้วนะคะช่วงปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดถึงหกสิบห้าเนี่ยอาจจะหมายถึงการเข้าตลาดระดมทุนแล้วก็การเอาเงินเนี่ยไปต่อยอดแล้วก็ทำโปรเจกต์นะคะแล้วก็เปิดโครงการครบสี่ทิศเป็นต้น
ค่ะ อืม
ซึ่งในช่วงปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกถึงเจ็ดสิบเนี่ยเป้าหมายใหญ่ๆของเราก็จะมีในเรื่องของการย้ายเข้าเซตนะคะการรายได้เฉลี่ยห้าปีที่พันล้านอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยกลยุทธ์ที่เราใช้เนี่ยมันก็จะมันก็จะประกอบไปด้วย
ค่ะ อืม
เป้าหมายต่างๆที่เราจะเดินทางไป แต่ถ้าเราพูดถึงในเรื่องของรายได้นะคะหรือเป็นตัว
ค่ะ
revenue เองเนี่ยปัจจุบันเนี้ยโครงการเราเนี่ยถือว่าแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันนะคะส่วนก็คือชุดของบางบัวทองก็จะเป็นบ้านระดับราคาที่ต่ำห้าล้าน ส่วนนาวาร่าก็คืออีกสองทำเลเนี่ยก็จะเป็น
อืม
ห้าถึงสิบ ล้านอันนี้ก็เป็นวิธีการอย่างหนึ่งที่เราใช้ในการต่อสู้ในช่วงนี้นะคะเนื่องจากว่าเดิมเนี่ยมีเฉพาะบ้านห้าล้าน
อืม
ลงไปแล้วก็เจอปัญหาเรื่อง reject rate ค่อนข้างมากฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราก็มามีสินค้าที่ระดับราคาห้าล้านขึ้นไปแล้วนะคะตรงนี้ก็ถือว่ามีส่วนช่วยนะคะเนื่องจากลักษณะของการซื้อแบบที่เมื่อกี้เล่าให้ฟัง
ค่ะ
อืม
ลูกค้าก็จะไม่ได้พึ่งพาสถาบันการเงินอย่างเดียวอาจจะมีเงินสดอาจจะมีอะไรประกอบก็ทำให้การ
ครับ
การซื้อค่ะก็ ง่ายขึ้นแล้วก็ไปสู่เป้าหมายได้ได้ดีขึ้นนะคะแต่แน่นอนหลักๆแล้วอะค่ะการปรับตัวในช่วงเวลาตรงนี้เรามองกันว่าเป็นเรื่องของการ จัดการเรื่องสต็อกนะคะแล้วก็การเปิดโครงการการจัดการเรื่องเงินสดการสร้างความแข็ง
อืม ค่ะ
ความแข็งแรงภายในของเราด้วยมากกว่าค่ะ
อืมอ่ะใช้วิธีการตรงนี้ก่อนคือตอนนี้เอาความความแข็งแกร่งภายในเงินสดเยอะไหมตอน
อืม ค่ะ
ต้องต้องถามอย่างนี้แหละฮะหลายคนคุยอสังหาต้องถามอย่างนี้
เงินสดก็มีค่ะจะแปลไว้เนื่องจากว่าเนื่องจากค่ะของเราเนี่ยเราจะมีหุ้นกู้
ค่ะ
ที่ครบกำหนดจ่ายคืนในเดือนพฤศจิกายนถึงสองร้อยล้าน
อืม
นะคะซึ่งตอนนี้เงินสดที่เตรียมไว้ก็จะมุ่งไปที่การชำระคืนหุ้นกู้ให้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะค่ะ
ค่ะ
อ่านะฮะคือ
อืม
มีค่ะ
สภาพคล่องยังดีนะ
ค่ะ
ค่ะ
สภาพคล่องยังดี
ดีค่ะ
ครับผมอ่า
ดีค่ะโชคดีอย่างหนึ่งนะคะก็คุณอะไรเองเนี่ยอย่างที่บางบัวทองเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะมี rejection ที่สูงนะคะแต่ว่า demand ดี ค่ะเนื่องจากว่าสินค้าที่เรา ผลิตออกมาบ้านชุดต่ำห้าล้านเนี่ยมีครบนะคะก็มีทั้งทาวน์โฮมบ้านแฝดบ้านเดี่ยวเนี่ยจริงๆเป็นสินค้าที่มีความต้องการมากนะคะแล้วก็เออเราคิดว่าเพื่อนร่วมอาชีพก็ก็อาจจะรู้สึกด้วยกันคือมี demand ที่ดีคนยังดูอยู่ยังเข้าโครงการยังอยากได้บ้านเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะมันก็ก็ก็สามารถที่จะแปลงมาเป็นเงินสดเป็นสภาพคล่องของเราได้ดีด้วยค่ะ
อ่าก็คือขายได้นั่นแหละนะฮะ
ค่ะ <chuckles>
ทีนี้ถามต่อนะฮะคือเอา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 บ้านก่อนนะเดี๋ยวผู้สูงอายุค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ณวันนี้เนี่ยเราเริ่มมีคณะรัฐมนตรีรัฐบาลใหม่แล้วนะฮะเราเรามีความคาดหวังอย่างไรไหมหรือว่าในเชิงของดอกเบี้ยที่เคยแบบว่าตึงๆนะฮะสูงๆเอาในฝั่งของต่างประเทศไทยเรายังไม่แน่ใจนะฮะก็เริ่มเริ่มเริ่มลดลงมาแล้วมันมันทำให้บรรยากาศมันเริ่มดีขึ้นไหมฮะคาดหวังกันขนาดนั้นไหมครับหรือว่ายังไง
เราคิดว่าคาดหวังนะคะ เมื่อสองสามวันนี้เนี่ยก็ได้มีโอกาสไปร่วมสัมมนาหลายหลายหลายที่เลยนะคะก็มีผู้ทรงความรู้หลายๆท่านเนี่ยมาให้ความเห็นและคิดว่า เป็นความคาดหวังของผู้ประกอบการเนี่ยนะคะในเรื่องของดอกเบี้ยคาดหวังมากค่ะเราเชื่อกันว่าถ้าลดเนี่ยก็จะมี impact ต่อทุกๆธุรกิจนะคะรวมทั้งผู้ประกอบการแล้วก็แล้วก็ผู้ซื้อหมายถึงว่าผู้บริโภคด้วยก็คาดหวังมากเลยค่ะแล้วก็เชื่อว่าถ้ามีการลดดอกเบี้ยเนี่ยก็จะส่งผล ไปถึงความรู้สึกส่งผลไปถึง การลงทุนส่งผลไปถึงความเชื่อมั่นของพวกเรา ทุกๆอย่างเลยนะคะก็อยากให้ก็มีความคาดหวังค่ะให้รัฐบาลเนี่ยช่วยช่วยผลักดันนโยบายดอกเบี้ยตรงนี้กันสักนิดนึงค่ะก็จะทำให้พวกเรามีกำลังใจมากขึ้นนะคะแล้วก็เชื่อว่าจะดี
อืม
นะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเอ่อเราเรามองกันนะคะในฝั่งของ เอ่ออสังหาเองเนี่ยก็น่าจะมองไปเลยไปจนถึงในเรื่องของนโยบายที่สำคัญสำคัญนะคะเช่นในเรื่องของการให้ต่างชาติเนี่ยมีโอกาสได้เช่า ในระยะยาวมากขึ้นนะคะหรือว่าการมี กฎหมายบางอย่างออกมาตรงนี้เพื่อที่จะ support นะคะเกี่ยวกับกำลังซื้อจากต่างต่างชาตินะคะแล้วก็น่าจะมีในเรื่องของการสนับสนุนกลุ่ม soft loan เข้ามาบ้างนะคะก็อาจจะมีผลต่อธุรกิจ เอส เอ็ม อี ซึ่งธุรกิจ เอส เอ็ม อี เนี่ยก็ ปลายทางของพวกเขาก็คือลูก ตัวลูกค้าของพวกเราด้วยอะค่ะก็คิดว่าสองสามเรื่องที่สำคัญตรงนี้ค่ะรวมถึงเสถียรภาพของรัฐบาลนะคะการอยู่ได้ยาวการผลักดันนโยนโยบายต่างๆซึ่งจริงๆแล้วทุกรัฐบาลเนี่ย
อืม
เวลาที่เข้ามาก็จะมีนโยบายมากมายเลยนะคะแต่พออยู่
อืมครับ
ไม่ได้ครบเทอมมันก็อาจจะจะไม่มีโอกาสที่ได้ exercise ตรงนั้นเราก็มีความคาดหวังกันนะคะว่าถ้าถ้านโยบายต่างๆได้ถูกทำไปอย่างมีระบบระเบียบแล้วก็มีความมุ่งมั่นเนี่ยเราก็เชื่อว่าเศรษฐกิจของประเทศก็จะดีพวกเราในฐานะผู้ประกอบการก็จะมีกำลังใจค่ะ
ครับอ่ะเศรษฐกิจดีเดี๋ยวมาเองนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้มาสู่ในส่วนของสิ่งที่เรากำลังเดินหน้าขึ้นไปนะฮะนอกเหนือจากเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เห็นบอกว่ากำลังใช้วิธีการไปไปไปสร้างบ้านผู้สูงอายุด้วยเหรอครับ
ค่ะ
แนวคิดเป็นยังไงแล้วแล้วมันมันมันมีโอกาสขนาดไหนอย่างไรฮะ
อ๋อค่ะก็เอ่ออย่างที่เรียนนะคะก็ของคุณาลัยเองเนี่ยเราเป็นบริษัทขนาดเล็กนะคะในการที่เราจะสร้างรายรับมากๆหรือเติบโตแบบ aggressive มากๆเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่แนวทางที่เราถนัดนักนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆคราวเราก็จะแบ่งแผนงานการทำงานเนี่ยออกเป็นห้าปี
อืม
ในแผน ห้า ปีตอนนี้นะคะ เราเนี่ยเรามุ่งที่จะค้าขายให้ได้สัก เฉลี่ยนะคะใน ห้า ปี หกสิบหก ถึง เจ็ดสิบ เนี่ยสัก หนึ่งพัน ล้านต่อปี หมายถึงว่าช่วงนี้ก็จะมีรายรับอยู่ประมาณ ห้าพัน ทีนี้ ในตัว ห้าพัน ที่ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ เรามีความ มีเป้าหมายที่จะมี net profit เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมาจากลักษณะของการซื้อที่ดินเดิมของเรา นะคะทีนี้เราจะเอาเงินไปทำอะไรในฐานะที่เราเป็นบริษัทเล็กนะคะเราจะเติบโตไปอย่างไรเนี่ยก็จะเป็นแผนช่วงของปี สองพันเจ็ดสิบเอ็ด ถึง สองพันเจ็ดสิบห้า ต่อไปนะคะซึ่งหนึ่งในเป้าหมายที่เราทำก็คือว่าเราจะนำเงินที่ได้จาก กำไรในช่วง ห้า ปีนี้ค่ะไปต่อยอดนะส่วนหนึ่งซึ่งเป็นส่วนสำคัญเลยเยอะๆเลยก็เอาไปปันผลนะคะนี่เป็นความมุ่งหมายของเราพอเหลือจากตรงนั้นเนี่ยบริษัทก็ไปต่อยอดนะคะซึ่งไอ้เป้าของการต่อยอดเนี่ยเราดูจากโครงสร้างวิธีการทำงานของเราโครงสร้างองค์กรของเราแล้วก็ที่ดินที่เรามีอยู่นะคะเราก็เลยปักธงไปว่าธุรกิจในอนาคตของเราเนี่ย ลำดับแรกที่เราจะคงจะเดินทางไปก็คือการทำบ้านพักสำหรับผู้สูงอายุในสไตล์คุณอะไรก็คือต้องสุขใจอยู่บ้านชานเมืองนะคะแล้วก็สร้างพื้นที่สร้างความสุขด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ถามว่าเราไปถึงไหนแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยจริงๆเรามีการศึกษามาได้สองปีแล้วนะคะเพราะว่าเป็นแผน ของช่วง หกสิบหกถึงเจ็ดสิบ นะคะก็เอาแผนนี้มา study ก็มีการไป study หลายๆพื้นที่นะคะเช่นภูเก็ตเชียงใหม่นะคะแล้วก็ดู มีการ survey เรื่องพฤติกรรมของ ชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะมีตัวเลขต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยตรงนี้ก็อยู่ในระยะของการรวบรวมข้อมูล ในลำดับถัดไปจากนี้เนี่ยนะคะเราก็มีการเตรียมเงินนะคะโครงสร้างทางการเงินเพราะเราเราเรามองนะคะว่าลักษณะของการเช่าหรือการ service พวกนี้ บ้านหรือว่าที่พักเนี่ยไม่ไม่ควรจะเป็นหนี้มากจนเกินไปก็จะทำให้ผลตอบแทนดีกว่า
อืม
นะคะอันนี้ก็จะเตรียมเงินแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเนื่องจากเราเนี่ยน่าจะมีจุดอ่อนในเรื่องของ medical นะคะเพราะว่าเราไม่เคยทำเราก็มองหา partner ค่ะซึ่ง partner เนี่ยมองว่าเป็น
ครับ
strategic partner เลยก็น่าจะเป็น เป็นผู้ที่มีความรู้ทางด้าน medical การดูแลในเชิงของพยาบาลหรืออะไรพวกนี้ค่ะซึ่งเราคิดว่าในระยะตรงนี้ค่ะเราก็ได้มีการพูดคุยกับกับหลายๆท่านนะคะหลายๆองค์กรที่ที่เป็นไปตามที่
ค่ะ
อาจจะมีความคิดเห็นหรือว่ามีแนวคิดคล้ายๆกันกับคุณอะไรอะค่ะก็อาจจะได้เห็นความร่วมมือเร็วๆนี้ค่ะ
ครับผมอ่ะคือซึ่งจุดเด่นของเราก็คือโซนที่มันบรรยากาศดีอยู่แล้วถูกไหมเพราะโซน
ใช่ใช่ค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลนั่นคือจุดเด่นของอ่าครับผมแล้วก็อ่าในเชิงของโอกาสอ่ะมันมันเป็นยังไงอ่ะคือธุรกิจนี้มันมี
คุณอะไรเลือก
margin สูงขนาดไหนหรือว่าโอกาสจริงๆมันมันคืออะไรผมอยากเห็นเห็นตรงนี้หน่อยฮะวาดวาดภาพให้ผมเห็นหน่อย
ค่ะโอกาสเนี่ยเอ่ออาจจะเป็นเพราะเราดูเทรนด์นะคะเทรนด์ของปริมาณประชากร ที่ มีอยู่ในประเทศไทยมากกว่าว่าในอนาคตเนี่ยลักษณะของธุรกิจการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็คงจะต้องเปลี่ยนรูปร่างไปนะคะแน่นอนไอ้ตัวแกนที่จะขับเคลื่อนเช่นการทำพัฒนาบ้านเพื่อขายเนี่ยตรงนั้นก็คงจะจะทำต่อไปแต่ว่า ถ้าพูดถึงโอกาสแล้วเนี่ยเรามองว่าในอนาคตเนี่ยการเช่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญเมื่อสอดคล้องกับ
อืม
ปริมาณผู้สูงอายุที่จะมีมากขึ้นเนี่ยเราก็มองกันนะคะว่าตรงนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นเป็นจุดที่จะพาเราไปได้ทีนี้ถามว่า เขาธุรกิจชนิดนี้เนี่ยเขา กำไรดีมากน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะจากการที่เราศึกษามาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
กำไรเนี่ยไม่ได้หวือหวามากนะคะในธุรกิจตรงนั้นแต่ว่าเป็น recurring income ที่ดี
อืม
นะคะซึ่งคุณอะไรเองเนี่ยถึงจะมองว่าเราจะต้องมีเงินไปทำเราคงจะไม่ใช่ไปกู้มากเราไปสร้างสิ่งสร้างสิ่งดีขึ้นมามันอาจจะไม่ใช่อ่ะ
อืม ค่ะ
นะครับวันนี้หอมปากหอมคอครับขอบพระคุณมากๆครับคุณรัฐครับ
อืม <laughs> ขอบคุณค่ะ
ได้เลยค่ะขอบคุณมากเช่นเดียวกันนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ